บอกก็บอกว่าเกินไหม เกิน ยังไงก็มี40กว่า เออแต่ดีนะ บางปั๊มมัน1 นาทีมันตัดเลยนะ
ลงไหมไม่ลงแล้ว
ลงไหมล่ะ
ยังลงอีกวะ
ได้อยู่ เกินด้วย 3ไปได้อีกไหมไปได้อีก แต่เย็นฟองมันเยอะ น่าจะไล่ฟองอากาศมั้งไล่อากาศออกจาก อันเนี้ย เนี่ยมีชอบมากเลยแบบเนี้ย เติมแบบใจเย็นไม่ต้องรีบ อันนี้มัน2 ทุ่มกว่าแล้วมั้ง ใช่ไหม
ใช่ครับพี่3 ทุ่มครึ่งมาก็วิ่งหนีแล้วไม่เติมแล้ว
เออเห็นน้องคนนั้นมันก็บอกอยู่นะว่าโอ้พี่ประมาณสัก3 ทุ่ม 15หนูก็เริ่มแบบไม่อยากจะเติมแล้วไม่อยากจะรับรถแล้วมันก็พูดอยู่
3 ทุ่มครึ่งเขาปิด
อ๋อไปปิดใช่ไหม
ใช่
มันจะมีน้องคนหนึ่ง กับตะลุงแกวิ่งจนแกเหงื่อซกเลยอะตะลุงอ่ะ
อันนั้นตัววิ่งตัววิ่ง
เออตัววิ่งกันนั่นนะ <laughs> ลุงนั่นนะ
เติม
แกและแกไม่บ่นเลยนะแกจะไม่พูดมาก
ลุงนี่เขาก็ทำเหมือนเขาแบบเขาเหมือนทำเขาไม่บ่นเขาไม่อะไรเลยแล้วทำเขาก็คือเราไม่ไปเขาก็ไปไปไปก็เติมของเขาไปเรื่อย เขาอยู่ว่างไม่ได้ลุงเขาจะมาอยู่ว่างๆไม่มีรถแล้วเอาไปขนน้ำขนอะไรมาเรียงมาตั้ง
อ๋อ
อยู่เฉยๆไม่ได้
อื้อหือ แต่ก่อน40 กว่าลิตรยังอยู่ไม่ถึงพันเลยทุกวันนี้โอ้โหรอไป1,300แล้วเหรอวะ เนี่ยเออน้องเติมไม่หกเลยนะเนี่ยปกติถ้าเป็นเจอคนอื่นเติมนี่แบบหกกระจาย
เนี่ยพี่ผมโดนนะโดนหกแล้วผมโดนด่าไปจำละ
เออ
หยดหน่อยหกหน่อยด่าแล้ว มันก็ต้องมีมั่งแหละแต่น้ำมันมาหกมาหยด จะไม่หกเลยนะเป็นไปไม่ได้
แต่อย่างว่าตอนนี้น้ำมันมันแพง ทุกคนก็หัวหกเอา
เต็มเต็มนี่ขับได้กี่วันนะพี่รถ
อยู่ที่ระยะทาง ระยะทางก็ประมาณตีเล่นเล่นกลมๆ1,200เอาแบบยังไม่หมดถังนะ จนถึง E 1,200คือลองเติมหลายค่ายแล้วตั้งแต่คาวเทคก็เติมมาแล้วแล้วก็มาลอง PT รู้สึกว่าจะเติมได้ระยะทางสูงกว่า ค่ายอื่น แต่ถ้าขับเล่นๆในเมืองก็ ถ้าช่วงไหนน้ำมันขึ้นก็จะเติมไวกว่าเดิมกว่าปกติ แต่ถ้าอันนี้มันไม่ค่อยขึ้นไงมันก็อยู่นานๆใช่ไหมล่ะ
43จริงนะพี่
อ่าเชื่อยัง
เจ้าที่เจ้า43จริง
อ่าจริงไหมล่ะ เพราะว่าอันนี้คือเขย่าถังไงแต่ปกติคนอื่นเขาก็ตัดถังปุ๊บพอเอาแค่จำนวนเต็มเขาก็ไปแหละ เชื่อไหมว่าวิ่งระยะทางขนาดนี้ก็ อยู่ที่500 กว่าโลแล้วนะ ถ้าเป็นรถเก่าเนี่ยคือหมดน้ำมันไปเยอะเหมือนกัน เท่าไหร่แล้ว โอ้โห40ตอนนี้ <laughs> ยังไม่เต็มถังนะฮะอยู่ที่ 1,366.0 บาทนะครับ ก็ 42.70 นะครับให้น้องเติมคันนู้นก่อน นะครับไม่รู้ว่าเติมเท่าไหร่ แต่ผมต้องเติมอัดเต็มถังนะครับ เต็มถังดีกว่า เติมน้ำมันทีผมใช้เวลานานนะนานมาก นะครับ กระบะส่วนใหญ่นี้อัดถังไหม ส่วนใหญ่ที่เคยมาเติม
นานนานๆทีมามีเนี่ยมีตัวรุ่นเดียวกันกับพี่นี่แหละ
อ๋อเขามาอัดใช่ไหม
ใช่แต่เป็นรถส่งของ เขาอัดเขาเอาแค่ อัดแค่แบบเหลือแค่เต็มประมาณนั้นเขาก็พอ
70ได้ไหม เดี๋ยวไป80เลย จะเขย่า อันนั้นคันนั้นเติมเท่าไหร่
เป็นถัง
อีกนานอยู่ เดี๋ยว อันนี้คือเต็มถังจริงๆนะครับ โอ้เขย่าไม่ลงเลยพี่น้องเอ้ย นะฮะ เดี๋ยวดูนะครับว่าครึ่งถังประมาณเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยว 43 กว่าด้วย อันนี้คือเต็มแล้วใช่ไหม
ยังไม่เต็มอีกเหรอคะ
ยังเลย
ใจเย็น อันนี้ผู้จัดการปั๊มเหรอ หรือเป็นแค่หัวหน้าเฉย อย่างนี้นะ ลดแล้ว ลดแล้ว ลดแล้ว
ยึกเดียวแปดจบ 43 จนได้วะ
เออ อย่างที่ผมบอกก็เชื่อผมไหม ไม่ลง
จึ๊กเดียวได้
โอเค เดี๋ยวสัก ก็อีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็คือจะต่อจากคลิปที่ถ่ายตอนอยู่ปั๊มนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ 1,380 บาทนะครับ อยู่ที่ 13.1138 นะครับ 43.138 ลิตรนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเข้าที่จอดรถแล้วนะครับ ก็สรุปนะครับ ขับได้อยู่ 561.7 กิโลเมตรนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วได้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ 13.02 1 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็คือได้ 13 กิโลกับอีก 21 เมตรนะครับ ก็คือ 13.02 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับ ก็ได้อัตราสิ้นเปลืองที่ยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นรถวิ่งสั้นนะครับ ยิ่งวิ่งสั้นเท่าไหร่ยิ่งเปลืองนะครับ มันไม่ได้วิ่งยาวๆนะครับ ถ้าวิ่งยาวๆนี่มันจะโอเคกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอวอร์มเครื่องไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเจอกันคลิปหน้าจะมีสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ โอเคครับ บ๊ายบาย